สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของวัน พฤหัสที่ 20 เดือนกรกฎาคมครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับนี่ครับทุกคนนี่ฮะวันนี้นะครับผมมีโอกาสมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีบางซื่อตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับที่ ทราบกันนะครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือทาง ของสถานีนี้ครับตัวสถานีกลางนี่ครับมีการนำเก้าอี้ พักคอยนะครับที่เป็น เก้าอี้คลาสสิกนะครับคือถ้าเกิดใครเคยเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็น สายเหนืออีสานกลางใต้นะครับทุกๆสถานีครับเกือบแทบทุกสถานีครับเราจะเห็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้ไม้นะครับเป็นรูปทรงรีครับทุกคนนี่ครับซึ่ง อย่างที่ทราบนะครับตอนนี้คือสถานีรถไฟทั่วไปตามกรุงเทพหรือว่ารอบปริมณฑลนี้ครับมันจะเป็นสถานีรถไฟยกระดับขึ้นสูงแล้วครับเพราะฉะนั้นคือเก้าอี้ที่เขาใช้การนั่งคอยพักคอยครับก็จะเป็นเก้าอี้แบบสมัยใหม่แบบนี้ครับท่านผู้ชมจะให้ดูนี่ฮะ <coughs> นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นเก้าอี้ของใครของมันนี่ครับเห็นไหมผู้ชมนี่ครับนี่ฮะ มันก็ดูทันสมัยนะครับคุณผู้ชมมันก็ดูเข้ากับตัวอาคารตัวสถานที่นะครับเพราะว่า สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่อนข้างที่จะเป็นสถานีที่ใหม่แล้วก็ทันสมัยครับรูปร่างที่ของตัวสถานีก็จะเป็นแบบออกแนวโมเดิร์นทุกอย่างเลยครับนี่ฮะการก่อสร้างแต่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สิ่งที่เราได้เห็นนะครับนี่ครับนี่ฮะเป็นเก้าอี้นี่ครับเห็นไหมครับณตอนนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับที่ผมนับจำนวนได้นะครับยังไม่เยอะครับประมาณ10กว่าตัวครับทุกคนนี่ให้ดูครับ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับคือเก้าอี้ตัวนี้พวกนี้นะครับเป็นเก้าอี้ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับไม่ใช่เก้าอี้แบบดั้งเดิมของ ที่เคยใช้มานะครับเพียงแต่ว่าเขานำวัสดุที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับเก้าอี้พวกที่ยังแข็งแรงพวกนี้ครับมาประกอบ ขึ้นมาใหม่โดยใช้ดีไซน์เดิมแบบเดิมๆนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะ ให้ดูครับนี่ฮะ <laughs> ผม อยากถามท่านผู้ชมนะครับว่า ในความคิดนะครับระหว่างเก้าอี้แบบดั้งเดิมนี่ครับที่เราเคยมีนะครับกับเก้าอี้แบบอย่างเงี้ยครับ อันไหนที่มันดูดีกว่ากันครับที่มันดู น่านั่งแล้วก็ดูสวยงามกว่านะครับเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ อันนี้คือแบบใหม่นะครับก็จะเป็นสัดส่วนของใครของมันครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่นี่ครับผมคิดว่า อันนี้มันดูคลาสสิกมากกว่านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ฮะ คือเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะนอนได้ นี่ฮะ นั่งได้นอนได้แข็งแรงนะครับอันนี้เป็นไม้เก่านะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ น่าจะเป็นไม้สักครับทุกคนเห็นไหมครับสวยงามมาก แข็งแรงด้วยครับนี่ครับทุกคน นี่ฮะ ผมคิดว่าทาง เจ้าหน้าที่หรือทางสถานีนะครับน่าจะทำเพิ่มมาอีกเยอะนะครับเพราะว่าสำหรับตัวผมนะครับสำหรับตัวผมแล้วผมว่า เก้าอี้นั่งแบบนี้มันดูคลาสสิกมากครับมันดู แข็งแรงแล้วก็ดูทนทานครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็สามารถ ประยุกต์ สินค้าหรือว่าวัสดุที่มันยัง แข็งแรงอยู่นะครับมาทำเป็น ที่นั่งได้นี่ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมนี่ฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ มีความคิดเห็นที่ ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยครับกับการที่เอา เก้าอี้ทรงคลาสสิกแบบนี้ครับมาไว้ที่สถานีกลางบางซื่อกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันดูไม่ match ไม่ เข้ากับตัวสถานีครับเนี่ย บางคนก็บอกว่าก็เป็นเรื่องดีเพราะว่ามันเป็นการอนุรักษ์ครับแล้วก็ นำสิ่งที่ เป็นประโยชน์นะครับสามารถที่จะมา สร้างแล้วก็ ทำขึ้นมาใหม่ในรูปแบบเดิมครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่า กว่าเราจะมาถึง สถานีแบบนี้นะครับเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับก็เป็นเรื่องดีนะครับนี่ฮะ ซึ่งผมคิดว่าสถานี บางที่ครับส่วนมากครับอย่างต่างจังหวัดนี้ครับก็ยังมีเก้าอี้แบบนี้อยู่ครับแต่ว่าส่วนมากครับส่วนมากก็จะเหลือน้อยหรือว่าที่มีก็จะเป็นแบบ ไม่ค่อยได้รับการดูแล รักษาบำรุงให้มันดูสวยงามครับแต่ที่นี่ครับนี่ครับเป็นเก้าอี้นะครับทรงคลาสสิกนะครับของการรถไฟนะครับซึ่ง เขาทำขึ้นมาใหม่ครับโดยคงรูปแบบเดิมแล้วก็เอามาให้ผู้โดยสารนะครับสำหรับพักคอยนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่เยอะครับตอนนี้ก็มีแค่ประมาณ 12 13 เนี่ย นี่ครับทุกคนนี่ก็คือตอนนี้มันมีแค่ประมาณ 12-13 ตัวครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าเขาจะมีโครงการหรือว่ามีนโยบายที่จะนำเก้าอี้พวกนี้ครับ มาตกแต่งประดับประดาหรือว่าเป็นที่พักคอยให้กับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นไหมครับนี่ครับหรือว่าเขาอาจจะเป็นแค่ช่วงนำร่องครับเขาจะดู feedback ก่อนว่า ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประมาณนี้ครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมประตูทางเข้าฝั่ง 1 2 3 4 ฝั่งนี้ครับนี่ครับค่อนข้างที่จะโล่งมากเลยครับเนี่ยโล่งมากเลยครับ เนี่ย แล้วในอนาคตนะครับผมว่าผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยรถไฟเนี่ยครับก็จะเพิ่มขึ้นครับเพียงแต่ว่า พื้นที่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้มันเต็มที่ 100% นี่ครับเห็นไหมฮะ จะให้ดูนะครับอันนี้ก็เก้าอี้แบบใหม่นะครับนี่ฮะ ก็ไม่สามารถที่จะนอนได้นะครับไม่สามารถจะเอนนอนได้ในระหว่างพักคอยครับแต่ถ้าเป็นเก้าอี้แบบเดิมนี่ครับเห็นไหม ก็สามารถนั่งนอนพักนอนได้ครับเนี่ย ช่วงเย็นนี้คนก็จะเริ่มมาเยอะมาแน่นแล้วครับ ผมสอบถามพี่รปภนะครับเพราะว่าคือ ที่ต้องถามนี่เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ทราบข้อมูลครับคนพื้นที่นะครับเขาจะให้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับเขาบอกว่า เก้าอี้ทรงคลาสสิกนี่ครับเขาเพิ่งมาวางนะครับยังไม่ถึงเดือนเลยครับนี่ครับยังไม่ถึงเดือนเลยครับ แล้วเขาบอกว่า ผลตอบรับนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นในทางทิศทางที่บวกครับหมายถึงว่าคนส่วนมากก็ชื่นชมครับว่าเนี่ยมันเป็นเก้าอี้ที่สวยที่คลาสสิกนี่ฮะเห็นไหมครับทุกคนไม่เยอะนะครับตอนนี้ไม่เยอะ พื้นที่ว่างก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับผมคิดว่าหลังจากที่ feedback ออกมาดีเนี่ยครับผมว่าเจ้าหน้าที่ของ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเขาน่าจะทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนี่ฮะ เพราะอย่างที่ทราบถ้าเกิดว่าเอาวัสดุเดิมครับที่ยังแข็งแรงอยู่มาทำใหม่ ก็แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วสวยงามมากครับสวยงามมากผมคิดว่าไม้ที่มาทำนี้น่าเป็นไม้สักนะครับทุกคนนี่ครับเป็นไม้สัก สวยไหมครับท่านผู้ชมนี่สวยมากเลยนี่ฮะ แล้ว นี่ครับคนที่มาเป็นครอบครัวเขาสามารถวางสัมภาระแล้วก็ สามารถที่จะเอนนอนได้ครับระหว่างช่วงที่รอรถไฟ ออกจากตัวสถานีครับนี่ฮะ แต่นะครับท่านผู้ชมก็ ตัวสถานีนี้ครับเขาก็จะปิดตอน5 ทุ่มนะครับ หลังจาก5 ทุ่มไปแล้วก็คือเขาจะไม่ให้คนเข้ามาหลับนอนพักอาศัยตรงนี้ได้ครับนี่ฮะ ก็ เป็นเรื่องดีครับเพราะว่ามันจะได้ดูเป็นสัดส่วนแล้วก็จะได้ดูไม่ดูวุ่นวายมากครับ ตัวสถานีเปิดตอนตี 4นะครับแล้วก็ปิดตอนเวลา5 ทุ่มครับนี่ฮะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตครับให้ดูครับว่ามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนี่ครับนี่ฮะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็จะ6 โมงแล้วครับผมก็จะให้ดูทุกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ที่นี่นะครับทุกๆ2 โมงหรือว่า8 นาฬิกาตอนเช้าแล้วก็18 นาฬิกาครับเขาก็จะมีการ ยืนตรงเคารพธงชาติครับท่านผู้ชมเราไปดูครับว่าที่นี่ครับจะมีความเป็นระเบียบแล้วก็ มีการยืนตรงเคารพธงชาติไหมครับเพราะว่า บางทีนะครับต่างชาติเขาก็ไม่เข้าใจว่าเอ้าทำไมต้องเปิดเพลงแล้วทำไมคนไทยต้องยืนครับแต่นี่ครับคนไทยทุกคนเราทราบกันดีว่า ทุกๆวันในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนี่ครับเราต้องยืนตรงเคารพธงชาติครับก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ ชมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ชานชาลานะครับที่จะรอขึ้นรถไฟนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งต่างชาติและคนไทยก็เยอะนะครับหนาตามากครับวันนี้ครับตอนเย็นๆนะครับนี่ครับอีกประมาณแค่อีก 3-4 นาทีนะครับก็จะเป็นเวลา 18 นาฬิกาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือจุดพักคอยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เก้าอี้นะครับก็จะเป็นเก้าอี้ทรงสมัยใหม่ครับจะเป็นทรงแนว modern ครับไม่ใช่แนวคลาสสิกนะครับแนวคลาสสิกที่ผมถ่ายให้ดูก็จะอยู่กันด้านนอกนะครับถ้าใครอยากเห็นเก้าอี้แนวคลาสสิกนะครับก็ ไปดูได้ในโซนของฝั่งของ food court หรือว่าฝั่งของ ศูนย์อาหารครับประตู 4ครับข้างในตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบนี้ครับสำหรับพักคอยนั่งรอนี่ฮะ มาจากไหนกันครับ มาจากไหนกัน
From Malay.
อ๋อสลามอะลัยกุม
Waalaikumsalam.
Go to train. Good luck.
Good luck. Thank you, thank you, thank you.
Bye. โอเค คนมาเลครับ ทุกคนเขาน่าจะรอเดินทางไปยังมาเลเซียหรือว่าไปทางปะดังเบซาครับ นี่ จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ เดี๋ยวจะรอตอน6โมงเย็นครับ 18 นาฬิกาว่า เวลาเขาเปิดเพลงที่นี่นี่ครับเขาจะยืนตรงไหมโอเค ทุกคนมาแล้ว ให้ดูครับ ว่านี่ครับ เปิดเพลงละการเปิดเพลงเคารพธงชาติก็ไม่ได้มีทุกที่นะครับท่านผู้ชม มีเฉพาะไปบางส่วนของราชการนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ทุกคนต้องยืนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติต้องยืนนะครับ เห็นไหมครับฝรั่งก็ยืนนะครับ ทุกคนเห็นไหมผมว่าบางชาติไม่มีนะครับ มีเฉพาะแถวบ้านเราเนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ ที่ให้เกียรติประเทศไทยครับ ทุกคนเนี่ย เห็นไหมครับนี่ฮะถ้าใครมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับต้องยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ ท่านผู้ชม เพราะว่าทุกๆ8โมงเช้าหรือว่าช่วง 18 นาฬิกาเนี่ยเขาจะเปิดเพลงชาตินะครับนี่ครับบางสถานที่ราชการบ้านเราก็ไม่มีนะครับ ไม่มีครับ แต่ว่าที่นี่นะครับยังให้ความสำคัญอยู่กับการเปิดเพลงเคารพธงชาติครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ พามาอัปเดตนะครับ พามาดูความเปลี่ยนแปลงของบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อัปเดตสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้นะเราก็มีเก้าอี้แนวคลาสสิกนะครับ มาประดับที่ตัวสถานีครับ แล้วก็ทุกๆวันนะครับในช่วงเวลา 6 โมงเช้าแล้วก็ 18 นาฬิกานี่ครับก็จะเป็นเวลาที่ทุกคนต้องยืนตรงเคารพธงชาติครับก็เป็นเรื่องดีๆครับนี่ฮะนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ก็ยังนิยมนะครับนี่ครับก็เดินทางโดยรถไฟเป็นสัดส่วนใหญ่ครับเป็นระยะรถไฟทางไกลครับไม่ว่าจะเป็นทางไปหาดใหญ่ไปเชียงใหม่นี่ครับนี่ฮะก็ดูคึกคักดูค่อนข้างที่จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับนี่ครับทุกคนก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่กำลังเดินทางนะครับ ก็ขอเดินทางโดยปลอดภัย แล้วก็มีความสุขนะครับกับการทำงานเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ